เออเจ้าหัวแล้วเนาะว่าน้ำว่าน้ำข่อยเนอะ <laughs> สาวมันก็สกค้ำทุกคนเลย ก็คือเพิ่นก็สิขี่ยานพาหนะก็คือรถไถเด้อทุกคนเลย ไป จักเดือนมา
โอ้
โอ้โห <laughs> ได้ลูกหนึ่งนะเออลูกชายจำเนาะ
ได้
ใหญ่เติบเลยเด้ลูกชายนี่ก็ไปนำกันบ่
มาแล้วไปแล้ว
อ่า เออลูกชายบ่ได้ไปไปส่งแม่ซื่อๆ อ่าบัด
โอ้ยชิโน่เขาโบแตงแล้วแต่เขาป้า
อ๋อได้ผัวอยู่เซโน อ่าบัดจะมาบ่คอยในเด้อคอยสิไปลินนำเด้อ
ก็ไปลินแหละมือไปอยู่สวรรค์นี่
<laughs> มื่นอยู่สวรรค์นี่
เออ
ไปลินอยู่สวรรค์พุ่นเนาะ
ก็ไปลินอยู่สวรรค์สิ
นี่ นี่นะทุกคน ใส่ละ นี่ ว้าว มาแล้วทุกคน เอากลับทักทายสบายดีขอยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลำเงินวิถีชาวบ้านที่เขาจะเดิมนะทุกคน กามื้อนี้กาสิพาทุกคนเข้าป่าถือว่าด้นเติบทุกคนเลยบ่ได้ลงคลิปให้ทุกคนเบิ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตกนะฝนตกตลอดเลยช่วงนี้พายุเข้านะทุกคนก็เลยบ่มีเวลาสิถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนะ สองมาก็ไปรับจ้างคือเก่าทุกคนเลยบ่มีเงินบ่มีคำไปจ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเวลามื้อพักทุกคน พักกระดำมือนี่นะทุกคน กาสิพาทุกคนเข้าดงมาเนี่ยเข้าไปหาหากินอยู่ตามป่าตามดงนะมื้อนี้ ว่าเฮาสิได้อาหารหยังกินก็ให้ทุกคนไปติดตามเบิ่งอีกทีหนึงนะทุกคน ขอบขอบใจนะทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะทุกคนไปรับชมนำกันเลยว่าสิได้หยังไป อ้าวก็มาฮอดบอลเป้าหมายเฮาสิไปนะทุกคน กะปลาก็สิประมาณพุ่นมาจอดรถบนเถียงพ่อเฒ่าพุ่นนะ เบิ่งพ่อเฒ่าเพิ่นอยู่บอน ปอแคมห้วยเด้อทุกคนเอ้ย เถียงพ่อเฒ่า สบายดีสบายได้
สบายดี
เด้หึงแล้วเนี่ย
พี่น้องเอ้ยสบายดี
เออไปว่าไป
น้ำท่วม น้ำท่วมแค่บ้านนี่
น้ำท่วมแคม
เออ
แล้วเจ้าได้บ่ได้ท่วมบ่
บ่บ่ได้ใต้บ่ได้เทียง
ยังบ่ตายเนาะ
บ่
<laughs> ใส่ป้าเด้
ป้าก็บ่ได้หลายป้า
ป้าก็บ่ได้หลายถือว่าได้
อืม
เช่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 
อยู่
อืม
เออหาได้ทุกคน
ได้อยู่เป็นกระสอบมันได้
จนว่าก็ไม่ฟันเจ้า
โพน โอ้ซ้ำสิกินแล้วซ้ำนะกะ
บางในนี่คานใหม่โยมมัน
มีแต่ป้าจะก้าง
เอ
ไม่แห้ง
กับป้าจะหญ้า
อ นำเข้าหมด
เฮ้ยน่ะ
เออ
ป้านำเข้าพี่
เออ
ป้า
น้ำหมดทีเลยผมได้ทางน้ำผมก็ปีนพวก
ป้าปีนอีก เจ้าไปนอนในไสบ่เด้
นอน
อยู่เทิง
ท่องนอนท่อง
ระวังน้ำพุกุนขี้ไหลลงหลุมบ่ได้
เอออินเดียก็เบอันนั้นจีนก็เบไทย
โอ้ทุกคนเลยผู้ เมื่อวานนี่ถือว่าน้ำท่วมเลยทุกคนเลย น้ำท่วมแคบเพิ่น บนเพิ่นอยู่นี่นะ นี่ เบิ่งชาวบ้านเขาออกไปสีเข่าเลยทุกคนบ้านของเพิ่นอยู่ดงพุ่นนะ อ๋อโห อันนี้แล้วเพิ่นอยู่แคมห้วยอันนี้เพิ่นเอิ้นห้วยซาเด้อทุกคนนะ อ๋อ โห เดี๋ยวแถวชนบทเฮาออกไปสีเข่าพอดีมื้อนี้มันแดด น้ำก็ลงปกติเมื่อวานนี้น้ำสิท่วมมาเลยได้อแถวไหน มื้อนี้แล้ว เขาไปได้เขาก็เลยออกในเมือง ไปทางใด
ไปพลัง
ไปพะลานเออ ไปไปหาซื้อเครื่องบ่
ไปชี้เข่า
สีเข่าโอ้โยเมื่อวานนี่ไปบ่ได้นี่น้องบ่วันนี่
ไปบ่ได้เพราะว่านี่น้ำท่วมหมด
เออมาแต่บ้านได้อันนี้
ทั้งบ้านไปซกประแขนเมืองพลัง
เออบักกระจกกระแสนอันนั้นได้ไผอันนั้นลูกสาว
ลูกสาว
แน่งามบ่ได้ลูกสาวได้ผัวแล้วบ่
เอาบ่ลูกสาวนี่
โอ้มักกันแล้วเนาะเฮ้ <laughs> ชื่อชื่อเนาได้ลูกสาว
สาวนวลตา
สาวนวลตาบ้านบ้านใดก็
บ้านกระชกคำ
บ้านกระชกครับ
เมืองพลันไซ
เป้างามเลยคือมีถงในสิไปทางใดอินต่อเนี่ย
ไปทำงานอยู่สวรรค์
โอ้ไปทำงานอยู่สวรรค์สาวนวลตาบ่โตกะหากะไปเนี่ยบ่เอาสัมภาษณ์นะสาวนวลตา สาวนวลตาเอ้ย
นี่ว่างามเห็นบ่ลูกชายได้ลูกหนึ่งแล้วเป็นแม่ห้าง
ได้ลูกหนึ่งเป็นแม่ห้างอ๋อมีห้างน้อยแล้วแม่ห้างก็ยังงามอยู่
โดย งามไหน
ปิดหน้ามาแล้วก็สาวนวลตาเอ้ยเห็นแต่ทางหลังทุกคนเลยเออ
เอาไม่เท่ากระปุก
<laughs> เด้สิไปสวรรค์บ่ อ๋อก็หาก็ไปเนี่ยบ่รู้ว่าแต่ก่อนก็ไป มาแล้ว
แม่เจ้าคนเฝ้าน้ำ
เออเจ้าหัวแล้วเนาะเว่าน้ำว่าน้ำข่อยเนอะ <laughs> สาวมันก็สกค้ำทุกคนเลย ก็คือเพิ่นก็สิขี่ยานพาหนะก็คือรถไถเนาะทุกคนเลย ไป จักเดือนมา
โอ้
โอ้โห ได้ลูกหนึ่งนะเออลูกชายจำเนาะ
ได้
ใหญ่เติบเลยเด้ลูกชายนี่ก็ไปนำกันบ่
พอแล้ว ไปแล้ว
อ่า เออลูกชายบ่ได้ไปไปส่งแม่ซื่อๆ
เขาไปอยู่ชิโน่เขาบ่แต่งแล้วแต่เขาป้า
อ่าบัด อ๋อได้ผัวอยู่เซโน อ่าบัดจะมาบ่คอยในเด้อคอยสิไปลินนำเด้อ
เขาไปลินแหละมืออื่นก็อยู่สวรรค์นี่
มื่นอยู่สวรรค์นี่
เออ
ปลินอยู่สวรรค์พุ่นเนาะ
เขาไปลินอยู่สวรรค์สิ
นี่ <laughs> สาวนวลตาเนาะ
มันฮักกันก็ให้เงินแต่ที่นี่ก็เป็นยัง้
เอ ย
ให้เขาดองก่อนก็ดีแล้ว
ให้ขาดองก่อนก็ได้อีก อุ้ย
บ่ทุกแน่ไม่เท่าทุกไหน
เออทุกกะยามันสู้นำกันเนาะ
ให้ให้นาไม่เท่า
เออมักเฮ็ดให้ละ <laughs> มักเฮ็ดให้และเฮ็ดหน้า
บกชวนมันไหนเพิ่นไหน บกชวนมันบ่ไหวไผ
อ๋อ โอ้ส่วนมันก็หลาย
สามตา
โอ้ปลาตกคักเลย
แต่ว่ามันเป็นราคาที่ได้นี่แต่ เจ็ดล้าน
อ๋อ
ไม่ได้ได้ยังซื้อเขากิน
อ๋อก็เอาแหล้วแต่ยังมีอาชีพเอา โดยเฉพาะได้เนาะปลูกมันเพิ่นว่ามันกว้างสามเฮกตาร์
อย่างนี้
เออเนาะนั่นเนาะอ้าวบัดมาสิไปลินน้ำเด้อคันไปสวรรค์ก็สิไปแว อยู่สวรรค์เนาะ <laughs> เดี๋ยวหลังกล้องสิเอาเบอร์โทรบ่ทุกคนเลย <laughs> สาวโดนตาโอ้ไปลอยอยู่ทุกคนเลย <laughs> เอาเอาเอา เอาทุกคน บัดนี้เราก็แยกย้ายส่วนเฮาก็สิไปหา หากินอยู่ดงทุกคนบัดนี้ ก็จะว่าดนแล้วทุกคนเลยเฮาบ่ได้เข้าป่าเข้าดง ส่วนหลายก็มีแต่ไปทางอื่นทุกคนบัดนี้ก็เลยว่า สิพาทุกคนเข้าดงก็ส่วนตัวเฮานี่ไปผู้เดียวได้มื้อนี้ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หยัง ถือว่าเข้าป่านี่ถือว่าอาหารนี่ตับแต่เก่าก็คือว่าบ่ขาดทุกคน บ่ได้อย่างหนึ่งอีกก็อย่างหนึ่งหมดจ้ะ เพราะว่ายามนี้ฤดูฝนนี้ มีหยังก็พอได้กินหัวซะคันเข้าป่าเข้าดง อันนี้ละบ่อนเพิ่น ผูกงัวได้ นี่ เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่แถวป่าในตอนแรกมาเพิ่นก็ผูกไว้นี่นะ เพิ่นก็ใส่ผ้าใบนี่แหละข้างข้างพ้นนะทุกคน เอ้ยเฮาก็ เส้นทางนี้ ก็ สิเข้าไปดงไว้ซะ มาฮอดป่าได้ยิงปืนบอกทุกคนเพราะว่าเฮา <coughs> ยัดไว้แต่ดนแล้วนะทุกคนเลยเฮาล่างแล้วเขายัดไว้แต่ดนแล้วบ่ได้ ดนแล้วบ่ได้ยิงแล้วมันสุ่ม อานะพวกมือมันนะ บ่ง่ายว่าดินปืนมันสุ่ม มันก็เลยยิงบ่ออกตอนนี้เฮาก็สิใช้วิธีแก้ไขก็คือสิเผาออกนะทุกคน นี่เฮาสิดังไฟนะ แล้วก็สิเอาบุงต่ำๆมันมีพรเฮาสิเป็นข้าวพรเพราะว่ายามมันถึกชาวบ้านเพิ่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ อ้าวก็ถือมีแต่วิธีเดียวนี่ล่ะทุกคนสิแก้ไขได้ โอ้ ยามนี้ดังไฟยากทุกคน เพราะว่าพวกพื้นเนี่ยมันสุ่มหมดอ่ะ ไหน ดังไฟยากไปจ้ะ บ่คือยามแรก ส่วนตัวเฮาก็มาดีอยู่พี่ได้ทุกคนนะเฮาบ่อยู่ไกลนะ เพราะว่ามันอันตรายนะส่วนปลายปืนเฮาดักลงพื้นพอนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะมันแตกทุกคนมันแตกเราก็จะมาเคาะออกพวกกลัวมันนะ แตกแล้วทุกคน เฮากำลังไปเอาเนี่ย ไปเอาปืนมาใส่ พี่มันพกมาพี่เลยนะทุกคน แตกแล้ว พาตัว แหงเติบเลยทุกคนนะเป่า เพราะว่าเอาหยัดไว้แต่ดนนะทุกคนเบิ่งนะ นี่วิธีการทุกคน เราบ่อยากให้มันเข้าสนิมเนี่ย เราต้องเอาใบติ้วเนี่ยตัวนอนก็ได้ หรือว่าแกก็ได้ทุกคน เอามาถูเนี่ย เอามาถูมาถูใส่เหล้าปืนเนี่ย มันสีบ่เข้าสนิมทุกคนนะมันสีดำเหลื่อม งามนะ นะ เราก็ถูเรื่อยๆวิธีการ เรารักษาเหล้าปืนนะนะ เพราะว่าส่วนร้ายพวกเหล้าปืนเนี่ยมันจะเข้าสนิมพวกเหล้าเล็กเนี่ย เราต้องเฮ็ดมันนะ มันก็สิบ่เข้าสนิมนะ อันนี้เราปะมันเย็นทุกคนปะมันเย็นแล้วเราชี้ เราก็ชี้ยัดนะ ให้มันเย็นก่อน เอาก็ถือว่าแล้วแล้วนะทุกคน <coughs> เราก็ชี้ยิงลองเบิ่งทุกคน เดี๋ยวลองแบนเป่าก่อน นี่แหละเอาประมาณนี้แหละ โอ้ คือว่าเป็นมันดีวะ คือว่าสุนะทุกคน แบบมันบ่อยากแตกร่วงครับ ก็ถือว่าแล้วแล้วนะทุกคนถือว่า โอเคหรือว่าโอเคก็อย่ามาละว่าซะ ถือว่าถึงเวลาเดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนไปหาเลาะเบิ่ง เบิ่งพวกสัตว์ป่าแถวนี้แหละทุกคน ว่าสิได้หยังก็ไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่าซะ เดี๋ยวเราจะเลาะเข้าไปดมแถวนี้ ถือว่าปืนก็เฮาลองแต่ที่แรกก็ถือว่าบ่อยากโอเคไปได้ทุกคนเลย แต่เฮาก็ยัดใหม่น่าจะดีขึ้นนะ กะประมาณว่าจังซั่นนะทุกคน ไป ว้า เมื่อยเพื่อจะได้ไปหาเลาะก็บ่แห้งทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิหาเลาะ เดี๋ยวไปหาเลาะเท่านี้ทุกคน ได้ยินเสียงนกมันฮ้องอยู่ ใครจะคงได้ทุกคน เสียงนกฮ้อง เดี๋ยวเขาก็สิเลาะไปทางพุ่นอีก <coughs> เสียงนกฮ้องหลายหลายทุกคนเลย เสียงนกฮ้อง เดี๋ยวจะเลาะไปทางนี้ทุกคนดนเอาบ่ได้ไป บางยาเสียงนกฮ้องหลายเท่านี้ล่ะ บางอย่างเราเห็นแบบคล้ายๆคือเขาหอกทุกคน แนมบ่ทัน ประมาณเท่านี้แหละ ตอนนี้มันรีมันรีแล้วทุกคนเลย ประมาณเท่านี้แหละเพราะว่าตอนนี้เป็นหกนะ ประมาณเท่านี้แหละ เดี๋ยวเขาจะนั่งพักเลย นกกระแทกตัวเรื่องนี้แหละ มันไปใจละ เสียงไก่ปลาขันอยู่พอทุกคนเลย ว้าวตัว มันกระตากบ่เป็นมันขันสองตัวทุกคน แต่อยู่พง เดี๋ยวผมจะค่อยหลอกไปพง เดี๋ยวจะค่อยหลอกไป สัตว์คลายอยู่แต่ว่ามันแตกทุกคนมันแตกตื่น โอ้ทุกคนชีได้แห่งนกบักใหญ่หนึ่ง ที่แรกเขาคิดว่าเขาหอกเขาอยู่พอ พอดีไปเห็นบนไหนนะ ตียิกยิกยิกเบิ่งบักใหญ่สำคัญนี่แหละทุกคน พอดีปืนเอายิง ยิงมันซักอยู่ทั้งพี่ทุกคนเลย โม่ถึกจุดใดของมันนะ แต่เอาบ่เบิ่งบ่เห็นเขาดึงเห็น บินไปปุ่ง มาถึกเจ็บแล้วทุกคน พาชิได้แห่ง ถือว่าปืนก็โอเคอยู่ทุกคนเลยแตกดีอยู่ หรือว่ามันคนละโตปะวะ เออคือนกทุกคน โอ้ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วมันอยู่ทึกนี่ทุกคน อ้ามันค้างเลยเขาคิดว่าตัวเดียวกันนะ นี่นี่นี่ เอ้าเฮ้ยได้สิได้ปะเนี่ย โอ้เขาคิดว่าพอได้นะทุกคนนี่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  นี่มันค้างนี่ เกือบมาปะคนละโตกันของยาเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ เขาเลี้ยวเพิ่งแต่ไข่ไงเธอไป เดี๋ยวสิขึ้นก่อน นี่ โอ้ยโอ้โหยังอยู่จัง นกกดนะ นกกดเดี๋ยวได้สิได้มัน มันค้างอยู่ทั้งนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นนะ เอาปะปะเลย ถือเรื่องของคิดว่านั่น คิดว่า คนละโตกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นนะทุกคน นี่นะทุกคน ใส่ละ นี่ ว้าว มาแล้วทุกคน นกกดนะ นี่ คนละโตกันไปพ้นคน หนึ่งแต้มทุกคน พักอยู่นี่เลยทุกคน พอหาของยาในเสียงนกห้องสักนิด พอพาผลเขาเลี้ยงควายแล้วพวกนกมันตื่นเขาอยู่ในดงตัวนี้ทุกคน เดี๋ยวเอาเสียงนางพักเดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงนกกดเนาะ เอาบัดนี้ก็สิเอาหน่อไม้ได้ทุกคน ถือว่าขาดบ่ได้หน่อไม้แถว ไกลเฮือนเฮามันบ่ค่อยมีหน่อไม้พวกนี้นะทุกคน มันมีแต่พวก หน่อไม้ไผ่อันนี้หน่อบงนะ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้มาแกงพร้อมนะทุกคน เอาหน่อไม้มาแกงพร้อม นะ เดี๋ยว หน่อไม้ไหลทุกคนมันยาวนะ อืม ยาวก็เอาบอกมันทุกคน นะ พอได้ตึกเจอกัน หมดคนเอาก่อนนะทุกคนเลย ก็สิพอได้แกงอยู่ อ่ะก็พอดีมาฮอดทางเมื่อนะทุกคน ป้าเมื่อยแห้งนะทุกคนยาเข่าเขาบ่ได้ถือเข่านะ เบิ่งตะเวนนี่ก็ เริ่มสิแรงแล้วนะทุกคนได้ตะเวนนะพอ ฮอดพี่นะ ก็เฮาก็มื้อนี้ก็คุ้มอยู่ได้นี่ได้หน่อไม้กับนกกดตัวหนึงนะ ได้หน่อไม้นี่ก็ พอได้แกงอยู่ ก็ถือหาเล็บเอาทุกคนเลย เพราะว่าคนหาหน่อไม้ดองนะเขาเฮ็ดหน่อไม้ดองนะเขาไปหาก่อนว่าจ้ะ ก็คือสิหาคู่มือล่ะทุกคนเลยหน่อไม้จนเราบ่อยากออกว่าจ้ะ เอ้าก็ถือว่าคุ้มไปถือว่าพบกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอกว่าสบายดีเอาบ๊ายบายทุกคน